สำหรับไผที่มักกินส้มผักกาดหิ่นเนาะจ้ะหรือส้มผักอื่นๆเนาะจ้ะ เราสามารถเฮ็ดกินเองได้ภายในบ้านของเราง่ายๆเนาะจ้ะ ไผก็ทำได้ มื้อนี้มาดามมีสูตรมาแชร์มาเบิ่งกันเลยจ้า ปลูกผักกาดหิ่นไว้กินหลายโพดเนาะจ้ะ มันกินบ่ทันบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใด ปันหมู่ข้างบ้านกินแล้วก็แล้ว มันก็ยังกินบ่ทันเนาะจ้ะ มาดามมีวิธีแปรรูป สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามอีสานพาแซ่บ Channel เนาะจ้ะ เอ้าสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะพี่น้องมาดามก็มีเมนูอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะเอามาเฮ็ดถนอมอาหารไว้กินดนๆเนาะจ้ะพี่น้องก็คือการคั้นส้มผักกาดหิ่นเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับไผที่ปลูกไว้หลายๆและกินบ่ทันเนาะจ้ะพี่น้องนะเฮานำมาแปรรูปนำมาถนอมอาหารไว้กินนานๆเนาะจ้ะบัดทีนี้ ก่อนเฮาสิไปลงมือเฮ็ดเฮาก็มาเบิ่งวัตถุดิบและอุปกรณ์ที่เฮาต้องเตรียมในการทำกันเลยนะจ๊ะวัตถุดิบหลักก็คือผักกาดหิ่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะที่เฮาตากแดดให้ได้ประมาณส่ำนี้เนาะจ้ะ แล้วก็สิมี น้ำหม่าข้าวหรือน้ำแช่ข้าวบ้านเฮาจ้ะข้าวเหนียวเนาะจ้ะแล้วก็มีเกลือมีข้าวเหนียวนึ่งแล้วก็เพิ่มความนัวใส่ให้มันแหน่เนาะจ้ะก็สิเป็นผงชูรสเนาะจ้ะแล้วก็สิมีกะละมังสำหรับเฮาเอาไว้คั้นเนาะจ้ะเอ้ามาดามลืมบอกเนาะจ้ะอีกอย่างหนึ่งก็คือกระปุกสำหรับใส่ ไก่ผักดองเก็บไว้ตอนที่เฮาคั้นเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ บัดทีนี้เฮาก็ไปลงมือทำกันเลยจ้า หลังจากที่เฮาล้างทำความสะอาดผักกาดของเฮาเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องเฮาก็นำไปตากแดดผึ่งแดดไว้ให้ มันแห้งแล้วก็ให้มันมีความเหี่ยวแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องนี่ บ่ต้องถึงกับเหี่ยวหลายเนาะจ้ะเหี่ยวประมาณนี้ แล้วเฮาก็สิมาสู่ขั้นตอนการ คั้นกันเลยเนาะจ้ะบัดทีนี้อันดับแรกเนาะจ้ะเฮาก็นำผักกาดที่เฮาตากแดดพอหมาดๆให้มันเหี่ยวประมาณส่ำนี้เนาะจ้ะใส่ลงไปในกะละมังเฮาก่อน แล้วเฮาก็เติมเกลือลงไปก่อนนะจ๊ะ สูตรนี้รับรองว่าบ่ขมบ่อันนั้นนะจ๊ะพี่น้องบ่ขิวบ่เหม็นเหินนะจ๊ะ เฮาก็โรยเกลือลงไปกะปริมาณเอานะจ๊ะพี่น้อง กะแล้วเฮาก็ค่อยเติมทีหลังก็ได้ แล้วเฮาก็ทำการคั้น ถ้าว่าเกลือมันหน่อยเฮาก็ ใส่เพิ่มอีกก็ได้นะจ๊ะ คั้นไปเรื่อยๆจนกว่า ผักสิยุบแล้วก็น้ำของผักกาดจะออกนะจ๊ะพี่น้องหลังจากที่เฮาคั้น ผักเฮามาได้สักพักหนึ่งก็สิเห็นว่ามันมีน้ำ เขียวๆออกมาแบบนี้นะจ๊ะ นี่แหละจ้ะพี่น้องคือน้ำที่เฮ็ดให้ส้มผักของเฮาขมเนาะจ้ะ อันนี้เฮาก็คั้นมาได้แล้วบัดนี้เฮาก็สิ เทน้ำอันนี้ออกเนาะจ้ะ อันนี้เททิ้งได้เลยนะจ๊ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาบีบเอาน้ำที่เฮาคั้นเสร็จออกนะจ๊ะ เฮาก็เทน้ำเปล่าลงไปในกะละมังนะจ๊ะ แล้วเฮาก็ล้างอีกรอบหนึ่งก่อนนะจ๊ะ ล้างเอาความเค็มของเกลือแล้วก็น้ำขมของผักกาดออกนะจ๊ะ บิดคั้นเอาน้ำออกให้หมดนะจ๊ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่เกลือ เกลือนี่เฮาอย่าเพิ่งใส่หลายนะจ๊ะพี่น้อง มาดามสิใส่จัก 1 ช้อนชาพูนๆก่อน แล้วเฮาค่อยซิมเบิ่งนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเฮาใส่หลายแล้วมันสิเค็มแล้วมันสิเอาคืนบ่ได้นะจ๊ะ หลังจากนั้นก็เติมผงชูรสลงไปจัก 1 ช้อนชาหน่อยๆแบบนี้นะจ๊ะ เพื่อความนัว หรือแล้วแต่ความมักของไผของมันนะจ๊ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวเหนียวนะจ๊ะ ข้าวเหนียวก็ประมาณปั้นหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็คั้น คั้นให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากัน ที่ข้าวเหนียวนี่มันติดกันเป็นก้อนแบบนี้ เราก็ใช้มือบีๆออกแบบนี้นะจ๊ะ พอเราคั้นมาได้สักพักหนึ่ง ข้าวเหนียวก็แตกกระจายแล้วนะจ๊ะ บัดนี้เราก็ซิมเบิ่งรสชาติ ถ้ามันความเค็มมันยังบ่พอดีตามที่เฮามัก เฮาก็สามารถเติมเกลือลงไปได้ทีละหน่อยนะจ๊ะ อันนี้มาดามสิเติมลงไปอีกครึ่งช้อนชาเนาะ ขนาดสิพอดีละ ขนาดสิพอแล้วเนาะพี่น้อง มาดามก็สิซิมเบิ่งอีกรอบหนึ่ง พอดีจ้ะ เค็มพอดี ความนัวพอดี บัดนี้เฮาก็สิใส่ลงไปในกระปุกที่เฮาเตรียมไว้เนาะ จ้ะ ใส่ผักของเฮาลงไป เฮาก็นำน้ำข้าวมาเนาะจ้ะ หรือน้ำซาวข้าวของเฮาที่เตรียมไว้เนาะจ้ะ เทตามลงไป มันสิเพิ่มความเปรี้ยวของส้มผักของเฮาให้มีรสชาติแซ่บยิ่งขึ้นนะจ๊ะ จากนั้นเฮาก็ใส่ทัพพีหรือว่าถุงมือของเฮาเนาะจ้ะ พรมลงไปให้น้ำมันท่วมเนาะจ้ะ นี่ แล้วเฮาก็ปิดฝา ปิดฝาให้สนิทเนาะจ้ะ ทิ้งไว้ประมาณ 2 คืน ก็สามารถกินได้เลยเนาะจ้ะ สิกินกับตำหมากถั่ว ปิ้งปลาเนาะจ้ะ เข้ากันดีปานหยังเนาะจ้ะพี่น้อง เมนูอาหารอีสานบ้านเฮา อาหารเมนูง่ายๆเนาะจ้ะ แล้วสมมุติว่า 2 มื้อนี่มันเป็นแล้ว บัดนี้เฮากินบ่หมดนี่ เฮาสามารถนำแช่ใส่ตู้เย็นไว้ได้ มันสิได้บ่มีความเปรี้ยวหลายกว่านี้เนาะจ้ะ เอ้า สำหรับคลิปนี้มาดามก็หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับไผหลายๆคนเนาะจ้ะพี่น้องที่เข้ามารับชม สามารถนำไปทำตามได้เนาะจ้ะ สูตรนี้ จั่งใดมาดามเองก็ต้องขอขอบคุณเนาะจ้ะพี่น้องที่เข้ามารับชม ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีจ้า